สวัสดีครับผมเกษตรหลังบ้านเฮือนบ้านนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเฮ็ด กับดักแมลงวันทองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ออกเยอะซะเหลือเกิน ผลผลิตของเขา ในสวนก็จะมีอินทผลัมครับ ที่กำลังเข้าสีกำลังสุกนะครับ ก็เฮ็ดไปแล้วครับรอบนึงแล้วชุดหนึ่งก็ปรากฏว่าได้ผลดีครับ ดัก แมงวันทองได้ นะครับ กับ ผีเสื้อกลางคืนครับที่เอากากน้ำตาลเฮ็ดนะครับ ตรงนั้นก็พอดีนะครับแต่ช่วงนี้แมงวันทองจะเยอะผมก็เลยมาเฮ็ดเพิ่มขึ้นอีกครับ ซึ่งก็เฮ็ดเสร็จไปแล้วนะครับจะเพิ่มอีก สี่ห้า ขวดนะครับ ไม่ว่าจะได้วางไว้ หลายๆจุด เพราะว่าของเก่าที่เฮ็ดคราวก่อนนี่ก็ เป็นขวดรุ่นน้อยนี่ครับรุ่นนี้ อ่าเป็นขวดรุ่นนี้ แล้วรู้สึกว่ามันจะเล็กไปหน่อย เลยเพิ่มขนาดครับเอาขวด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ลิตรมาครับแต่ก็เฮ็ดขวดน้อยไว้คือกันนะครับ เพราะว่ามันของมันมีอยู่สวนอยู่แล้วครับเศษขวดน้ำที่เขากินแล้ว นะครับก็จะเอามาปาดครับเป็นพอดีว่าได้เอาสว่านมาครับก็เลยเอาคัตเตอร์ครับปาดเฮ็ดแบบง่ายๆครับอยู่ปาดอยู่ประมาณครึ่งขวดเขานี่ครับ ปาดเป็นสามเหลี่ยมน้อยๆครับ เพราะว่าที่ผมเฮ็ดข้าวก่อนผมก็ลองเบิ่งตรงเป็นตัวสามเหลี่ยมนี่ครับแล้วก็ดัน ดันตัวนี้ครับ ดันเข้าไปครับตรงนี้ครับเนี่ย ครับดันเข้าไป ครับมองเห็นว่าดันเข้าไปมันก็จะมีปีกไปคล้ายๆว่า อ่าไปกันไว้ข้างในครับ ครับเขาก็เฮ็ดแบบนี้ครับไป รอบๆขวดครับสลับกันไปครับสลับฟันปลาไปครับเฮ็ดสองแถวสามแถวได้หมดครับ นี่ครับ ปาดแบบนี้ ครับเฮ็ดจนได้รอบนะครับ รอบนี้แล้ว รอบรอบขวดนะครับเฮ็ดให้มันสุดขวด ก็จะได้มาเป็น แบบนี้ครับรอบขวดแล้วผมเฮ็ด แล้วก็ ในตัวของตัวล่อนะครับก็จะเอาสำลีครับกับลวดนะครับ อันนี้ผมก็เอาปอฟาง เพราะว่าผมมีปอฟางติดสวนไว้ตลอดแล้วก็เลยเอาแบบนี้ครับง่ายๆก็กับสำลีครับ มา พันใส่ ปลายลวดนะฮะ ปลายลวดเพื่อว่าเอาสำลีมาจุ่มกับ สารล่อครับสารล่อแมลงวันทองครับ ขวดนี้ก็ ไปซื้อตาม ร้านขาย วัสดุเกษตรครับ มีครับบอกเป็นว่าสารล่อกินล่อแมลงวันทองนะครับ ซื้อทางการเขา อ่าอันไหนล่ะผมก็จำไม่ได้ละครับ ก็จะเอามาชุบใส่นี่ครับแล้วก็จะเฮ็ดขนาดนี้ก็ ก็จะเอาลงมาให้มันอยู่ระหว่างกลางช่องพอดีครับเพื่อที่ว่ากินจะได้ออกแล้วก็ ล่อแมลงวันครับเนี่ยนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ที่เขาเฮ็ดเสร็จแล้ว นะครับ หมุนเขาไว้ กลับไปนะครับไปห้อยห้อยกับต้น ต้นไม้เขาที่เขาจะไปไว้นะครับ ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวจะพา ไปมัดใส่ต้นไม้ไว้ครับ มัดใส่ข้างจันอินทผลัมครับเพราะว่าในส่วนเหลือแต่อินทผลัมช่วงนี้ ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยครับเพราะว่าผลผลิตผลผลิตมันจะออกแล้วครับผม เดี๋ยวไป สวนกันครับ ครับผมจากกับดักที่เขาเฮ็ดเสร็จแล้วครับเขาก็จะมาห้อยนะครับ ห้อยไว้ไกลๆจันอินทผลัมนี่แหละครับเพราะว่า พวกแมงวันทองกับผีเสื้อกลางคืนครับเขาจะมาตอกนะครับว่าผลอินน่ะมันจะมีสุกสุก บ่ซ้ำกันครับนี่อย่างนี้ อันนี้ก็จะสุกสุกก้อนนะครับ สุกก้อนนี่ก็หวานฉ่ำเลยแหละครับนี่ นะครับเราเลยต้องมาหล่อไว้ครับ หล่อแมงวันทองไว้จังซี่อันนี้ก็ผีเสื้อกลางคืนครับ ที่เฮ็ดไว้ ก็ เป็นกากน้ำตาลนะครับเป็นกินหวาน กากน้ำตาล <coughs> มันว่าตกลงไปนี่ก็จะ ติดนะครับ กากน้ำตาลผสมน้ำครับตัวนี้ ติด ก็ได้ผลดีครับ ก็จะมี กับดักแมงวันทองอีกอันนึงที่เฮ็ดก็จะเป็นไอ อ่า ตัว กาวครับกาวดักแมงวันครับนี่ครับ ติดไว้ก็ติดติดนะครับติดรอบไป รอบขวด ก็ติดดีครับเข้าดี นี่ครับผีเสื้อกลางคืน ต้องดักไว้ครับเนี่ยจันนี่ยังไม่ได้ไปใส่มาใส่เลยครับล้นจะหมดแล้วครับ มามาจับแล้วก็วางไข่ใส่ครับเนี่ยเสียหายเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปจะเอาไปให้ไก่ให้ปลากินครับที่มันล้น ก็กำลัง หวานครับกำลังแสบนี่นี่ ล้นชิมก็จะหมดแล้วครับ ครับอีกตัวหนึ่งก็เก็บไว้ ตัวนี้เดี๋ยวเอ็ดมาเพิ่มขึ้นอีกครับนึกว่าเอามาพอเพราะว่าที่ต้อง อันนี้นี่ครับ นี่ครับเป็นกาว ก็ติดดีเลยครับนี่ครับขวดที่เฮ็ดไปนี่ครับยังบินอยู่เลยครับตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ ของอาจจะว่าชัดนะ นี่ครับเข้ามา เข้ามาก็ติดอยู่ข้างในแหละครับติดอยู่ข้างในแล้วมัน ก็ตกมาถูกน้ำครับก็ตายครับนี่ได้หลายครับสองมือ ขวดเดียวนะครับเนี่ย เทื่อหลายขวดนี่ก็ดักช่วยกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ต้อง ใส่หน่อยเพราะว่า ใส่หลายหน่อยเพราะว่า ผลผลิตตัวนี้จะออกหลายนะครับนะฮะ เขาสีครับแล้วครับ เขาสี ประมาณสิบกว่ามือแล้วครับ ก็คงจะได้ เอาสักครึ่งเดือนแล้วครับ นะครับ ครับเดี๋ยวกับดักเทศไปมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปหน้าครับ ครับผม ครับคลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ก่อนครับ